ได้ทรัพย์สินอะไรไปมั่งครับ
ก็ทั้งเงินสดแล้วก็กระเป๋า พวกกระเป๋า แล้วก็ เป็นเงินเหรียญ เป็นพวกเหรียญ สี่แสนสี่แสนสี่แสนประมาณนั้นน่ะครับ
สามสามแสนสี่แสนใช่ไหม ประมาณสี่แสนบาท ได้เงินไปแล้วเอาเงินไปทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ ใช้จ่ายใช่ครับ
ใช้สุรุ่ยสุร่ายเหรอ
สุรุ่ยสุร่ายเลย เรียกว่าแบบสุรุ่ยสุร่ายจริง ๆ แล้วก็ เล่นเกม เล่นเกมออนไลน์
พนันออนไลน์
ครับใช่
อะไรเป็นอะไรอ่ะ
ก็ สล็อต อะไรเงี้ย
อ๋อ
แทงหวยบ้างอะไรมั่ง
หวยลาวอะไรเงี้ยเหรอ
ครับ
เสียเยอะไหม
เยอะครับ ส่วน ส่วนมากเลยที่ได้มาก็น่าจะไปกับทางเนี้ย เสียไป
รวบสองโจรย่องเบางัดบ้านหลังเดียวลักทรัพย์สามครั้งรวด สูญเกือบล้าน สารภาพนำเงินไปปั่นสล็อต ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาชายสองรายประกอบด้วยนายเอนามสมมุติอายุ สี่สิบเจ็ด ปี และนายบีนามสมมุติอายุ สามสิบแปด ปี พร้อมของกลางพระเครื่อง สามร้อย องค์ ถุงใส่กระเป๋าแบรนด์เนม น้ำหอมแบรนด์เนม รถเก๋งที่ใช้ในการก่อเหตุโดยจับกุมตัวได้ที่หน้าบ้านเช่าแห่งหนึ่งในซอยทานสำริดสิบ ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเวลา สองนาฬิกา ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ว่าก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปต่างจังหวัดตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน และกลับมาวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปรากฏว่าหน้าต่างระเบียงหลังบ้านถูกคนร้ายงัดพังเสียหาย โดยคนร้ายได้เข้ามาขโมยพระเครื่อง เหรียญเก่า ธนบัตรเก่า กระเป๋าแบรนด์เนม น้ำหอมแบรนด์เนม และเงินสดประมาณ สองแสน บาท รวมมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งล้านบาทจากการสอบสวนนายเอผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ อ้างว่าตนเองทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด แต่เงินไม่พอใช้และที่บ้านถูกตัดไฟจึงได้ก่อเหตุ โดยเข้ามาก่อเหตุถึงสองครั้ง และนำของที่ขโมยมาขายผ่านทางเพจรับซื้อ โดยนัดให้คนซื้อมารับของตามสถานที่ต่างๆ รวมทรัพย์สินที่ได้มาประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาท แบ่งให้ในบีเป็น หนึ่งแสนบาท หลังจากแบ่งเงินแล้วได้เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและซื้อของฟุ่มเฟือยรวมถึงนำไปเล่นพนันสล็อตออนไลน์จนหมดตัว เลยกลับมาลักทรัพย์ที่บ้านหลังดังกล่าวเป็นครั้งที่สาม แต่ขณะที่ปีนขึ้นไปที่ระเบียงหลังบ้านพบว่าเจ้าของได้ทำรั้วลวดหนาม และมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเลยตัดสินใจไม่เข้าไปก่อเหตุและไม่ได้ทรัพย์สินไป จนกระทั่งถูกตำรวจตามมาจับกุมตัวได้